ค่ะสวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะวันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะสารละลายเป็นหน่วยสุดท้ายของหนังสือเล่มที่ 1 แล้วนะคะแต่เรื่องวันนี้นะนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับสภาพการละลายได้ของสารค่ะมาดูกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะการละลาย สภาพการละลายได้ของสารนะคะหมายความว่าอะไร ก็คือความสามารถในการละลายได้ของตัวละลายค่ะในตัวทำละลายด้วยนะคะจนสารนั้นสามารถละลายได้นะคะแต่ก็จะมีจุดหนึ่งนะคะที่สารนั้นไม่เกิดการละลายแล้วนะคะเขาเรียกว่าสารละลายนั้นเกิดการอิ่มตัวค่ะณอุณหภูมิ1นะคะซึ่งการละลายของตัวละลายจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้เลยนะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิค่ะอุณหภูมินะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการละลายได้มากหรือน้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชนิดของตัวทำละลายค่ะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่กระตุ้นในเรื่องของการละลายของสาร ขนาดของตัวทำละลายค่ะซึ่งขนาดอันนี้ก็มีความสำคัญนะคะถ้ามีขนาดของสารที่ใหญ่เนี่ยการละลายก็จะช้านะคะแต่ถ้าหากว่า ขนาดของตัวทำละลายเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะคะก็จะสามารถทำการละลายได้ดีนะคะ ต่อมาค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันนะคะนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะในเรื่องของการละลายค่ะและสุดท้ายนะคะการทำให้เกิดปฏิกิริยานะคะเช่นการเขย่า การคนการปั่นหรือการเหวี่ยงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะในการละลายของสารนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสภาพการละลายได้ของสารนะคะ คุณครูก็จะสรุปออกมาในภาพรวมนะคะก็คือว่าสภาพการละลายของสารเนี่ยก็คือความสามารถในการละลายได้ของตัวละลายในตัวทำละลายนะคะจนทำให้เกิดภาวะการอิ่มตัวณจุดจุดหนึ่งนะคะหรือณอุณหภูมิหนึ่งนะคะอย่างที่คุณครูกล่าวไว้กี้นี้นะคะดังนั้นเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะเช่นสภาพการละลายของสารละลายนะคะโซเดียมคลอไรด์ค่ะในน้ำ100 กรัมนะคะณอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสนะคะก็จะเท่ากับนะคะ36 กรัมนะคะแต่ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมินะคะให้เป็นลักษณะ60 องศาเซลเซียสนะคะจากปกติอุณหภูมิตอนแรกนะคะ20 องศาดังนั้นจะมีการเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาถึง 40 องศาด้วยกันนะคะสภาพการละลายได้ของสารก็จะเพิ่มขึ้นค่ะคือสามารถ ละลายได้ดีกว่านะคะจากปกตินะคะจะ36 กรัม36 กรัมใช่ไหมคะก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะคะมีการละลายได้เพิ่มนะคะก็เป็น 37.3 กรัมแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นความสามารถในการละลายของ ตัวละลายนะคะหรือตัวทำละลายใดๆนะคะที่มี อยู่ในอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะคะก็สามารถแบ่งออกมาเป็น 3 ระดับได้แบบนี้นะคะในเรื่องของการละลายนะคะก็คือ 1 ละลายได้ดีค่ะความหมายของคำว่าละลายได้ดีนะคะก็คือหมายถึงตัวละลายเนี่ยสามารถละลายได้มากกว่า1กรัมนะคะในน้ำ100 กรัมนั่นเองแต่ถ้าหากเป็น ลักษณะต่อมานะคะคือ 2 ค่ะละลายได้ค่ะแต่ว่าละลายได้เล็กน้อยค่ะก็คือหมายถึงตัวละลายของสารละลายเนี่ยจะมีการละลายได้มากกว่า 0.1 กรัมนะคะแต่ไม่เกิน 1 กรัมนะคะในน้ำนะ100 กรัมนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีอีก แบบนะคะคือกรณีที่3นะคะก็คือไม่ละลายเลยนะคะคำว่าไม่ละลายเลยก็คือหมายถึงตัวละลายเนี่ยละลายได้น้อยนะคะน้อยกว่า 0.1 กรัมนะคะในน้ำ100 กรัมนะคะหรืออาจจะไม่เกิดการละลาย ก็ได้นะคะแบบนี้ดังนั้นสภาพการละลายของสารนะคะก็จะมีอยู่3ระดับด้วยกันนะคะคือละลายได้ดีละลายได้เล็กน้อยแล้วก็ไม่ละลายเลยนะคะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูสภาพ ของการละลายได้ของสารนะคะก็คือความสามารถในการละลายได้ของตัวละลายในตัวทำละลายนั่นเองนะคะจนเป็นสารละลายที่เกิดการอิ่มตัวณอุณหภูมิ1นะคะ นี่เลยดังนั้นครูก็จะเอาตารางเปรียบเทียบนะคะในลักษณะของการละลายของสารบางชนิดนะคะที่อุณหภูมิต่างๆนะคะโดยจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด5ชนิดของสารด้วยกันนะคะก็คือเช่น โซเดียมคลอไรด์โซเดียมไนเตรตนะคะโพแทสเซียมไนเตรตนะคะลิเธียมคาร์บอเนตนะคะและแคลเซียมคลอไรด์นะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นลักษณะของชนิดของสารนะคะมีทั้งหมด5ชนิดด้วยกันโดยนักเรียนนี้ตรงนี้ให้เป็นลักษณะของอุณหภูมินะคะในลักษณะที่เริ่มตั้งแต่0องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็เพิ่ม step ขึ้นไปเป็น20องศานะคะแล้วก็เพิ่มไปค่ะ60แล้วก็100องศานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตารางเกี่ยวกับสภาพละลายได้ของสารในลักษณะหน่วยนะคะที่มีกรัมนะคะกรัมเป็นปริมาณนะคะในน้ำ100กรัมณอุณหภูมิต่างๆนะคะดังนี้ก็จะมีลักษณะ4อุณหภูมิด้วยกันนะคะโดยเริ่มแรกนะคะนักเรียนก็ต้องไล่ดูลำดับของชนิดของสารนะคะแล้วก็ไล่เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้ ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของสารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสมบัติการละลายของสารเนี่ยต่างกันไปนะคะอย่างเช่นตอนนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นลักษณะของโซเดียมไนเตรตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะของการละลายเนี่ยในลักษณะที่น้ำ100องศาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะละลายได้เยอะนะคะแต่ก็ยังมีโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยก็อาจจะมีการละลายได้ดีมากกว่าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะของสารแต่ละชนิดนะคะ ที่จะมีสมบัติในการละลายได้ดีละลายได้เล็กน้อยนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดการละลายได้เลยก็ได้นะคะ แบบนี้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะมีในลักษณะของการไม่ละลายด้วยนะคะ ดังนั้นในการสรุปหัวข้อนะคะ ในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารนะคะ ก็คือ 1 อย่าลืมเลยนะคะ อุณหภูมิค่ะ อุณหภูมินะคะก็คือเป็นตัวละลายนั่นเองนะคะ ที่เป็นลักษณะของแข็งนะคะ หรืออาจจะเป็นของเหลวก็ได้นะคะ มากขึ้นเมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวละลายนะคะ ที่เป็นแก๊สนะคะ สถานะแก๊สก็ละลายได้เล็กน้อยค่ะ เมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ2ค่ะ ชนิดของตัวทำละลายนะคะ ก็คือจะต้องเป็นตัวทำละลายแต่ละชนิดเนี่ยละลายตัวละลายชนิดเดียวกันได้แตกต่างกันค่ะ แล้วก็ขนาดด้วยนะคะ ขนาดก็มีความสำคัญนะคะ ขนาดของตัวละลายก็จะมีความสำคัญในเรื่องของ ถ้าหากว่าขนาดเล็กละลายได้เร็วกว่าตัวละลายที่มีขนาดใหญ่นะคะ เนื่องจากลักษณะอนุภาคของสารเนี่ย ถ้าใหญ่กว่าเนี่ยก็จะมีการละลายได้เช่นกันนะคะ แต่อาจจะละลายได้ช้ากว่าขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากมีพื้นผิวนะคะที่สัมผัสมากกว่านั่นเอง ต่อมาค่ะ การคนการเขย่านะคะ หรือกระทั่งการปั่นการเหวี่ยงของสารนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือจะทำให้อนุภาคของสารเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคะ จึงเกิดการละลายได้ดีขึ้นค่ะ ดังนั้นปัจจัยกระตุ้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางสารก็ไม่ต้องมีปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการคนนะคะ ก็จะมีสภาพในการละลายได้ดีนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ชนิดของสารด้วย และสุดท้ายค่ะ ความดันค่ะ ความดันนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของมีผลต่อตัวละลายค่ะ ที่ต้องเป็นสถานะที่เป็นแก๊สเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อความดันสูงเนี่ยตัวละลายและสามารถละลายได้ในตัวทำละลายได้ดีมากขึ้นค่ะอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อการละลายของสารนะคะ อย่าลืมนะคะ มีอุณหภูมิ มีชนิดของตัวทำละลายนะคะ ขนาดของตัวละลายค่ะ แล้วก็ลักษณะของการคน การเขย่า การปั่นหรือการเหวี่ยงนะคะ เพื่อเป็นการทำให้ สารเกิดการละลายได้ดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะความดันนะคะ แต่ความดันอันนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะแก๊สเท่านั้นนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านให้เรียน ทำการ ฝึกทำนะคะ ทบทวนนะคะ ในเรื่องที่เรียนนะคะ สภาพการละลายได้ของสารนะคะคำชี้แจงนะคะ คุณครูให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้เลยค่ะ โดยคำถามของครูนะคะมีทั้งหมด 3 ข้อค่ะคำถามแรกนะคะก็คือ ถามว่าสภาพละลายได้หมายความว่าอย่างไรให้นักเรียนหาคำตอบได้เลยนะคะโดยอาจจะดูในหนังสือนะคะหรือย้อนกลับไปดูในคลิปของคุณครูก็ได้นะคะคุณครูก็จะบอกไปอยู่แล้วนะคะว่าสภาพละลายได้หมายความว่าอย่างไรต่อมาค่ะข้อที่2นะคะเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะสารชนิดเดียวกันจะละลายน้ำได้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนหาคำตอบมาเลยนะคะและข้อสุดท้ายค่ะข้อที่3นะคะสารชนิดเดียวกันจะละลายในตัวทำละลายต่างชนิดกันได้หรือแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนทราบคำตอบแล้วทำให้คุณครูหน่อยนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลยนะคะหรืออาจทำใส่ในกระดาษก็ได้นะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มเรียนออนไลน์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพการละลายได้ของสารนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่นะคะในหน่วยที่3เหมือนเดิมนะคะซึ่งหน่วยที่3นี้ก็ยังคงมีเรื่องต่อไปอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งต่อไปคุณครูจะสอนอะไรสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ